สบู่ที่เป็นครบจบในก้อนเดียว แน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของสบู่หลายๆ คนหลาย ๆ บ้านนะคะ ก็จะมีแบบสบู่เหลวสบู่ก้อนต่างๆนะคะ ใช้ถูตัวบ้างละถูหน้าบ้างเราจะมาพูดถึงสบู่ที่เป็นครบจบในก้อนเดียว ค่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงสบู่ครบจบในก้อนเดียวนะก็ต้องยกให้เจ้านี่เลย มายโกล์ดโซป ตัวนี้นะคะจะกลายมาเป็นไอเทมเด็ดให้กับพวกเรานะคะ ในการดูแลผิวเขามีคุณสมบัติเด่นอย่างไรแล้วทำไมเราถึงต้องครอบครองเจ้าตัวนี้เอาไว้ที่บ้านนะไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูในเรื่องของแพคเกจจิ้งของเขากันก่อนเลยเจ้าตัวนี้นะคะ คือแบบเขาปั๊มเคทองทุกจุด อยากบอกว่าราคานั้นนะคะ แบบย่อมเยามากเป็นราคาที่แบบจับต้องได้นะคะลักษณะของสบู่ของเรานะคะ เราก็ได้มีการปั๊มโลโก้นะตัวใหญ่ๆเลย PSK แล้วก็สบู่ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นสูตรของทองคำบริสุทธิ์ รู้สึกแบบเหมือนเอาทองมาทาตัวอะไรประมาณที่สำคัญเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการชะลอการดูดซึมน้ำในผิวได้อีกด้วยต้องยกให้เจ้าตัวนี้ของเรากันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสารสกัดที่อยู่ในสบู่ก้อนนี้นั้นมีอะไรบ้างแล้วจะช่วยดูแลผิวหน้าของเราได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือกวาวเครือขาวค่ะเป็นสมุนไพรไทยนะคะที่ได้รับความนิยมทั้งในเรื่องของการเป็นอาหารเสริมนะคะเพราะว่าเขามีคุณสมบัติทางยาอยู่แล้วนะคะและเมื่อนำมาผสมในสกินแคร์นะคะเขาจะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยนะคะโอ้โหพูดถึงคำว่าชะลอวัยนะคะเป็นอะไรที่หนุ่มๆสาวๆชอบกันอยู่แล้วเพราะไม่มีใครอยากแก่กว่าวัยอย่างแน่นอนอยากจะมีแบบมีความเป็นหน้าเด็กอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนได้ดีสารสกัดตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือ shea butter ค่ะเขาจะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันการระเหยของน้ำในชั้นผิวของเราและยังช่วยในเรื่องของการลดอาการผิวแห้งแตกเป็นขุยได้ดีอีกด้วยนั่นเองค่ะและก็ยังมีสารสกัดจากโซเดียมไฮยาลูโรนิกด้วยนะคะซึ่งเดิมทีนะคะเราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆในเซรั่มในสบู่ทั่วไปหรือว่าเขาเรียกว่าในครีมในสกินแคร์ต่างๆนะคะว่ามีไฮยาลูโรนิกไฮยาลูโรนิกนะคะบอกเลยค่ะว่าที่อยู่ในสบู่มายโกล์ดโซปของเรานั้นนะคะเป็นโซเดียมไฮยาลูโรนิกนะคะซึ่งเขาเองเนี่ยค่ะเป็นอนุพันธ์ขนาดเล็กที่มีอยู่ในไฮยาลูรอนิกซึ่งเขามีขนาดของโมเลกุลเนี่ยนะคะเล็กกว่ามากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการทำงานของเขานะคะเขาซึมเข้าลงสู่ชั้นผิวของเรานะคะได้เร็วได้ดีแล้วก็ได้ลึกกว่าไฮยาลูโรนิกทั่วไปจะทำให้ผิวของเรานั้นเด้งอิ่มฟูนะคะแล้วก็ดูเด็กผิวนุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะและก็ยังมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้ยินแล้วแบบแนนเองก็ฮะ สกัดจากแป้งข้าวโพดนะคะทุกคนเขาจะเข้ามาช่วยขัดผิวนะคะแล้วก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกที่อยู่บริเวณรูขุมขนบนผิวหน้าของเราที่สำคัญเลยเขาจะทำการดูดซับความมันบนผิวหน้าทำให้ผิวหน้าของเรานั้นสะอาดอีกสารสกัดหนึ่งนะคะที่อยู่ในสบู่นั่นก็คือไทรเปปไทด์นะคะตัวนี้นะคะเขามีเขาเรียกว่าอนุภาคที่เล็กม มากๆ แล้วก็มากกว่าคอลลาเจนทั่วไป ทำให้ผิวของเรานั้นชุ่มชื้นและดูอ่อนกว่าวัยนะคะ และที่สำคัญเลยยังช่วยในเรื่องของการเติมเต็มร่องลึกต่างๆ บนผิวหน้าได้ดีอีกด้วย ตัวต่อไปว่านหางจระเข้หรือว่าอะโลเวรา ตัวนี้นะคะเขามีสารต้านอนุมูลอิสระ สามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงขึ้นได้ เพราะว่าเจ้าว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะเขาอุดมไปด้วยวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุแมกนีเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุทองแดง ธาตุแมงกานีส และก็ยังมีวิตามิน B2 B3 แล้วก็ B6 อีกด้วยนะคะ ที่อยู่ในว่านหางจระเข้ ซึ่งก็เป็นสารสกัดหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในสบู่ มายโกลด์โซป ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกท่านคะ สบู่ มายโกลด์โซป ของเรานั้น ท่านสามารถใช้ได้อย่างสบายใจนะคะ ปลอดภัยหายห่วง และที่สำคัญนะคะ ใช้สบู่ตัวนี้ต้องบอกเลยค่ะว่า คุณจะสัมผัสถึงคำว่าผิวสะอาดเนียน แล้วก็นุ่มมากๆ ในเรื่องของความนุ่มนี่ต้องยกให้เจ้าตัวนี้ไปเลยค่ะ